นายกอุ๊งอิ๊งไปเมืองจีนและเปิดเผยว่าท่านสีจิ้นผิงได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับกาสิโนหรือ Entertainment Complex ดิฉันได้อธิบายว่า Entertainment Complex ไม่ใช่แค่กาสิโนนะคะ แต่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวครบวงจร มีโรงแรม มีร้านอาหาร มีสถานบันเทิง มีกิจกรรมสำหรับครอบครัว ส่วนของกาสิโนจะมีพื้นที่เพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการทั้งหมดค่ะ เราต้องยอมรับว่าปัจจุบันไทยมีบ่อนเถื่อนอยู่แล้ว แต่เงินเหล่านั้นกลับไม่ได้ก่อประโยชน์ต่อประเทศถ้าเรามีกฎหมายรองรับเก็บภาษีถูกต้อง รายได้สามารถนำไปพัฒนาโครงการสำคัญ เช่นทุนการศึกษาให้เด็กไทยและการพัฒนาประเทศได้ คุณสารส้มบอกว่ารายงานข่าวนั้นระบุนะครับ ว่าผู้นำของจีนท่านสีจิ้นผิง ให้ข้อแนะนำว่าการมีกาสิโนอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ ซึ่งรัฐบาลไทยยืนยันว่า รับฟังข้อเสนอแนะของจีนและจะนำไปศึกษาเพิ่มเติม พอย้อนไปดูหลังจากท่านสีจิ้นผิงขึ้นดำรงตำแหน่งเมื่อปี สองพันสิบสอง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศต่อสู้กับการคอร์รัปชัน เป็นวาระสำคัญ เป็นวาระแห่งชาติ เริ่มต้นด้วยการแก้ไขปัญหาจากรากฐาน แก้ปัญหาจากต้นจนจบ โดยมุ่งเป้าที่จะทำให้เจ้าหน้าที่และข้าราชการไม่กล้าทุจริต หนึ่งในการทุจริตก็เป็นเรื่องการพนันนี่แหละ ท่านสีจิ้นผิงปราบเกลี้ยงเลยครับ ท่านเห็นปัญหาแล้ว ท่านจึงเตือนอุ๊งอิ๊งไง และจีนไม่อนุญาตให้มีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศเลย ยกเว้นเขตปกครองพิเศษมาเก๊า นี่คือบทเรียนจากจีนและคำเตือนจากจีนนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน เขาระบุเลยว่าบ่อนเป็นที่ฟอกเงินครับ เป็นที่ฟอกเงินที่ได้มาจากการฉ้อโกงคอร์รัปชัน เป็นที่ฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด และเงินผิดกฎหมายสารพัด การฟอกเงินแบบดั้งเดิม บริษัททัวร์พนันจะขนเงินสดเข้าไปในบ่อน เพื่อเปลี่ยนเป็นชิป เอาชิปไปเล่นการพนันสักจำนวนหนึ่ง และเอาชิปที่เหลือแลกเป็นเงินสด แค่นี้เงินสกปรกก็กลายเป็นเงินสะอาดถูกกฎหมาย ทีนี้ยุคปัจจุบันวิธีการฟอกเงินในยุคดิจิตอลก็เอาเงินที่โกงเงินค้ายาเงินสกปรกทั้งหลายโอนผ่านบัญชีต่างๆ ให้บริษัททัวร์พนันเอาเข้าไปแลกชิป หรือแลกเป็นเงินดิจิตอลทำซ้ำฟอกแล้วฟอกอีกหลายสัปดาห์ค่อยๆแลกไปสุดท้ายเงินสกปรกถูกฟอกจนสะอาดโดยมีบ่อนการพนันกาสิโนเป็นเหมือนเครื่องซักฟอกให้ขาวสะอาดครับ
ครับ
อันนี้จึงเป็นข้อมูลที่ประชาชนควรรู้ และแสดงจุดยืนท่าทีกันออกมากับเรื่องกาสิโนว่าจะเอายังไงครับ
รัฐบาลได้ยินสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหม ไม่ทราบกันนะ นะ
<laughs>
ว่าได้ยินหรือยังนะเอ่อได้ฟังหรือยัง
ถ้าได้ยินแล้วแคร์ไหมเป็น
นะ
step ต่อมาครับ
อ่าครับ